สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลย์ครับ วันนี้ มีของที่บางคนถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ล็อคดิสครับ ล็อคดิส solex เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ กันก๊อปปี้กุญแจนะครับ แล้วก็กันคีมตัด นะครับ เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่ามันจำเป็นไหมของต้องมีหรือเปล่านะครับ เรามาดูที่ตัวก่อนนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยจริงๆขายอยู่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมสั่งจากช้อปปิ้งออนไลน์ ในราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมเป็นผู้ใช้นะครับ ก็คือซื้อมารีวิวเห็นว่ามันดีก็รีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดล เก้าศูนย์สี่ศูนย์ เขาเรียก solex เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ถ้าค้นหาก็ค้นหาข้อมูลตามนี้นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ผลิตวันที่ สิบ นะครับ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ปี หกสี่ นะครับ เรามาดูภายในนะครับ แกะแพ็กเกจจิ้งแล้วนะครับ ก็มี ดอกกุญแจมา สาม ดอกนะครับ มี สาม ดอกเป็นกันก๊อปปี้นะครับ ยี่ห้อ solex นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกดิสเบรกนะครับ เนี่ยมีแกนให้ ล็อกดิสเบรกขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือเต็มรูระบายของดิสเบรกครับ มีวันผลิตชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ดูจากน้ำหนักแล้วนะครับ ดูท่าทางจะแข็งแรงดีนะครับ แล้วนะครับ มาถามมุมกลับว่า เอ๊ะ รถเรามันมี keyless อยู่แล้วนะครับ มันโอเคไหมนะครับ มันน่าใช้ น่าซื้อมาใช้หรือเปล่านะครับ เอามาดูกันก่อนนะครับ วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับ ปิดกุญแจก็เด้งแล้วนะครับ พอเด้งออกก็จะมีร่อง นะครับ แกนมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับ มีร่องให้เราเข้าไปใส่กับจานดิสเบรกเรา นะครับ ก็ถอดกุญแจออก ถือไปอย่างนี้ครับ ง่ายๆ แล้วก็ไปใส่จานดิสแล้วก็กดล็อก นะครับ จริงๆนะครับ มันไม่ได้ช่วยป้องกันรถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ทำให้ชะลอการขโมยรถเราให้ช้าลงนะครับ กับเงิน สองร้อย กว่าบาทผมสำหรับผมผมว่าจำเป็นนะครับ คุ้มอยู่เหมือนกัน บางทีเราจอดทิ้งไว้นานๆเงี้ยนะครับ มัน มันก็ชะลอได้นะครับ มันก็ช่วยได้เวลาเราจอดที่ลับตาคนอย่างเงี้ยครับนะครับ เรามาดูวิธีใช้ครับ รถ gpx drone นะครับ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มีดิสเบรกหน้าหลังนะครับ มีจานดิสทั้งหน้าและหลัง นะครับ วิธีใช้ก็คือไขกุญแจให้แกนมันดีดออกมานะครับ แล้วก็หาร่องนะครับ ร่องที่ผมแนะนำก็คือมันจะมีร่องที่อยู่ด้านในกับร่องด้านนอกนะครับ ที่ชิดกับด้านนอกผมแนะนำให้ใส่เข้าไปในร่องที่อยู่ด้านในล้อหลังนะครับ นี่พูดถึงล้อหลังก็แค่กดเข้าไปให้ตรงนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ ง่ายครับรวดเร็วว่องไวนะครับแต่ถ้าลืมกุญแจกุญแจหายขึ้นมาผมว่า ก็ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับถ้าจะเอาออก นะครับ วิธีการเอาออกก็คือใช้กุญแจที่เขามากันในชุดนะครับหมุนออกก็เสียบเข้าไปครับ เสียบให้ตรงรูนะครับ เสียบเข้าไปแล้วบิดไปในทางที่ตรงของมันนะครับที่ควรจะบิดไป ก็จะหลุดออกมาแค่นี้ครับง่ายละนะครับหาผ้า ไมโครหรือผ้าห่อไว้นะครับไว้ใต้เบาะนะครับกันกระแทก กันมีเสียงนะครับก็เก็บได้นะครับ เรามาดูล้อหน้าครับล้อหน้าก็ทำลักษณะเดียวกันครับก็คือ หมุนนะครับให้แกนมันดีดออกมาให้สามารถที่จะเอาไปเสียบกับจานดิสเบรกได้นะครับ มีรูเหมือนกันครับก็คือแนะนำให้เสียบตรงรูที่อยู่ด้านในนะครับ นะครับจะได้มี เอ่อ เขาเรียกอะไรมีช่องว่างให้เราใส่เข้าไป ให้ดูสวยงามนะครับให้ดูเหมาะสมนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยเพราะรูมันอยู่ด้านในอยู่ห่างจากขอบของจานดิสนะครับ หารูให้ตรงครับแล้วก็กด ล้อหน้าเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีก็อย่างง่ายๆก็เอาร่องยาวๆนะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูให้มันดูแข็งแรงนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีล็อกล้อหน้านะครับ ล้อหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับล้อหน้าล้อหลังก็เหมือนกันเวลาเอาออกก็เหมือนกันครับลักษณะเดียวกัน คือใส่กุญแจแล้วก็บิดให้ถูกทางนะครับถ้าบิดไม่ถูกทางก็บิดไม่ไป ถ้าบิดถูกทางก็ง่ายๆครับใช้มือข้างเดียวก็หมุนออก พอหมุนมันเด้งออกมาก็ดึงออกครับแล้วก็เก็บ ลูก กุญแจนะครับติดกระโปรงกุญแจไว้แล้วก็ไอตัวล็อกสีเหลืองๆเนี่ยเก็บไว้นะครับใต้เบาะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเรา นะครับอย่างที่ผมบอกครับจำเป็นไม่จำเป็นก็อยู่ที่เราละ แต่สำหรับผมคิดว่ามันจำเป็นนะครับ รถหนึ่งคันนะครับอาจจะ ราคาไม่ค่อยแพงสำหรับใครบางคนนะครับแต่สำหรับคนบางคนรถหนึ่งคันเนี่ยนะครับกว่าจะหาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่ป้องกันเบื้องต้นไว้ได้ในราคาที่เหมาะสมนะครับ ผมว่ามันจำเป็นนะครับ เมื่อก่อนอาจจะแลดูยุ่งยากหน่อยนะครับล็อกดิสเบรกนะครับหมุนยากหน่อยแต่ว่า พอระยะเวลามันนานขึ้นนะครับคุณภาพของสินค้ามันดีขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะล็อกง่ายขึ้น ผมใช้เวลาเสียบล็อกนะครับแล้วก็คลายล็อกเนี่ยนะครับไม่น่าเกินครึ่งนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าระยะเวลาสามสิบวินาทีเนี่ยนะครับ สละเวลาล็อกมันนิดนึงนะครับถึงโดนขโมยก็อาจจะช้าลงหน่อยนะครับ อาจจะทำให้คนอื่นมาเห็นก่อนนะครับความปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับ แนะนำครับ ถ้าใครดูแล้วไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับแต่ถ้าใครดูแล้ว จำเป็นนะครับผมแนะนำรุ่นนี้ครับผมว่ามันใช้ดีนะครับจากที่ลองซื้อมาใช้แล้วราคาแค่สองร้อยกว่าบาทเนี่ยคุ้มละนะครับ ผมมีเรื่องดีๆมาบอกเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปผมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ gpx drone นะครับมีของที่จำเป็นสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็เอามาแนะนำให้ดูอีกวันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับไปแล้วครับ